ยินดีต้อนรับสู่ HR Auto Review แหล่งรวมการรีวิวรถยนต์ที่เน้นความแรง ความแม่นยำและความหรูหราอย่างแท้จริง ถ้าคุณเพิ่งมาที่นี่ครั้งแรกอย่าลืมกดติดตามเพราะวันนี้เราจะพาคุณไปสัมผัสกับรถยนต์ไฟฟ้าที่ไม่ใช่แค่หรู แต่เป็นการประกาศศักดาของแบรนด์อเมริกันอย่าง Cadillac กับ Cadillac Vistiq ปี 2025 Cadillac เป็นชื่อที่แทนความหรูหราความสง่างามและความพรีเมียมมาตลอดหลายทศวรรษ แต่ Vistiq คือมากกว่านั้นมันคือการประกาศว่า Cadillac พร้อมจะเป็นผู้นำในยุคยานยนต์พลังงานไฟฟ้า และพร้อมแล้วที่จะเขย่าวงการอีกครั้ง มาเริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอกก่อน ภายนอกของ Vistiq เต็มไปด้วยภาษาการออกแบบที่ล้ำสมัย กระจังหน้าทรงโล่สีดำ Black Crystal อันเป็นเอกลักษณ์พร้อมแถบไฟ LED แบบแอนิเมชันที่ต้อนรับผู้ขับทุกครั้งที่เข้าใกล้ ตัวรถมีเส้นสายที่คมชัดและมีมัดกล้าม ดูมั่นคงและทรงพลังล้อขนาดใหญ่สูงสุดถึง 22 นิ้วพร้อมฐานล้อที่ยาวให้ภาพลักษณ์ที่สง่างามและแสดงถึงพื้นที่ภายในที่กว้างขวาง เปิดประตูเข้ามาในห้องโดยสารแล้วคุณจะรู้ทันทีว่าความหรูระดับ Cadillac เป็นอย่างไร ภายใน Vistiq ใช้วัสดุระดับพรีเมียมเช่นไม้แท้อลูมิเนียมขัดเงาและหนังคุณภาพสูงสิ่งที่ดึงดูดสายตามากที่สุดคือหน้าจอ OLED โค้งขนาดใหญ่ที่ครอบคลุมทั้งแผงคอนโซลด้านหน้า ให้ภาพคมชัดสีสันสดใสและการตอบสนองที่ลื่นไหล เบาะนั่งด้านหน้าปรับได้ 18 ทิศทางพร้อมระบบระบายอากาศ ระบบทำความร้อน และระบบนวดเบาะหลังเองก็ไม่แพ้กันด้วยพื้นที่กว้างขวางระบบปรับอากาศแบบแยกโซน และหน้าจอความบันเทิงแบบเฉพาะผู้โดยสาร แสงไฟ ambient light ปรับเปลี่ยนตามโหมดการขับขี่และช่วงเวลาในแต่ละวัน มอบบรรยากาศผ่อนคลายเหมือนอยู่ในเลานอสุดหรู ด้านสมรรถนะ Vistiq ก็ไม่ได้มาเล่นไม่ได้มาเล่น ใช้แพลตฟอร์ม Ultium ของ GM ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์คู่แบบ AWD ให้กำลังมากกว่า 500 แรงม้าอัตราเร่ง0ถึง 100 กิโลเมตร ชั่วโมง ต่ำกว่า 5 วินาทีซึ่งถือว่าเร็วมากสำหรับรถ SUV ขนาดใหญ่และหรูหราแบบนี้ ระบบกันสะเทือนแบบถุงลมและ Magnetic Ride Control ทำให้การขับขี่นุ่มนวลปรับตัวเข้ากับทุกสภาพถนนได้อย่างยอดเยี่ยม ไม่ว่าคุณจะอยู่ในเมืองหรือทางโค้ง รถยังคงนิ่งมั่นคงและเงียบสงบเสมอ ในเรื่องระยะทางรถคันนี้สามารถวิ่งได้กว่า 480 กิโลเมตรต่อการชาร์จเต็ม 1 ครั้ง และด้วยการชาร์จแบบ DC Fast Charge คุณสามารถเติมระยะทางเพิ่มอีกกว่า 160 กิโลเมตรในเวลาเพียง 10 นาที เทคโนโลยีก็เป็นอีกไฮไลท์ที่น่าจับตา นอกจากหน้าจอ OLED ที่ล้ำยุคแล้ว Vistiq ยังมาพร้อมกับระบบ Super Cruise Generation ใหม่ ระบบขับขี่แบบไม่ต้องจับพวงมาลัยที่แม่นยำขึ้น รองรับการเปลี่ยนเลนอัตโนมัติและการนำทางในจราจรจริง ระบบเสียง AKG ระดับไฮเอนด์36 ลำโพง ให้คุณฟังเพลงโปรดได้อย่างสมจริงเหมือนอยู่ในคอนเสิร์ต รองรับ 5G ช่อง USB-C หอลายจุด ระบบชาร์จไร้สาย Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายเต็มรูปแบบ ด้านความปลอดภัยก็จัดเต็มเช่นกัน ทั้งระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนจุดอับสายตากล้องรอบคัน 360 องศา และระบบช่วยเบรกอัตโนมัติเพื่อให้คุณขับขี่อย่างมั่นใจและปลอดภัยทุกเส้นทาง เรื่องราคานั้นเริ่มต้นที่ประมาณ 2.9 ล้านบาท และอาจแตะ 3.8 ล้านบาทในรุ่นท็อปสุด แต่ถ้ามองสิ่งที่คุณได้รับ การออกแบบที่หรูหราเทคโนโลยีที่ล้ำหน้าสมรรถนะที่ยอดเยี่ยม และความภาคภูมิใจในแบรนด์ ก็ถือว่าคุ้มค่าอย่างแท้จริง แล้วใครคือกลุ่มเป้าหมายของ Vistiq คือผู้ที่ต้องการบางสิ่งที่มากกว่ารถยนต์ทั่วไป ผู้ที่ต้องการภาพลักษณ์แห่งความสำเร็จ ความสะดวกสบายระดับสูงและความล้ำสมัยในทุกสัมผัส สรุปง่ายๆ Cadillac Vistiq ปี 2025 ไม่ได้เป็นแค่ยานยนต์ไฟฟ้าอีกหนึ่งคัน แต่มันคือคำประกาศแห่งอนาคตที่หรูหรา ทรงพลังและฉลาดอย่างแท้จริงเป็นการรวมเอา DNA ของ Cadillac แบบดั้งเดิมเข้ากับเทคโนโลยีใหม่ในยุคไฟฟ้าอย่างไร้ที่ติ ขอบคุณที่รับชม HR Auto Review หากคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์คอมเมนต์และกดติดตามแล้วบอกเราด้วยว่าคุณคิดอย่างไรกับ Vistiq นี่ใช่รถยนต์ไฟฟ้าหรูในฝันของคุณหรือเปล่า แล้วพบกันใหม่ในรีวิวต่อไป ขับขี่